คำถามยอดฮิตครับ ลงทุนหุ้นใหญ่ หุ้นกลาง หรือหุ้นเล็กแบบไหนมีโอกาสเติบโตมากที่สุดนะครับ วันนี้ผมจะพาพวกเราไปไขแบบกระจ่างเลยนะครับ ว่าแล้วเราควรจะลงทุนแบบไหนนะครับ เป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ มา มาดูกันนะครับ ผมอยากจะบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าการที่เงินลงทุนของเรานะครับ จะมีโอกาสเติบโตได้มากที่สุดอ่ะ มันมีปัจจัยหลักๆอยู่สองเรื่อง นะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของต้นทุนหุ้น นะครับ จริงไหม นะครับ ถ้าวันนี้คุณมีต้นทุนหุ้นที่ถูกนะครับ โอกาสทำกำไรของคุณก็เติบโตได้แบบมหาศาล แต่ถ้าวันนี้คุณมีต้นทุนของหุ้นที่แพง เป็นไงครับ คุณซื้อหุ้นได้แพงอ่ะ ซื้อหุ้นได้แพงกว่ามูลค่า เพราะฉะนั้นการเติบโตของคุณเนี่ยก็จะต่ำมาก หรืออาจจะขาดทุนซะด้วยซ้ำ ถูกไหมนี่คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่สอง คือเรื่องของ คุณภาพครับ คุณภาพของหุ้นนะ พูดง่ายๆนะ ถ้า คุณจะมีหุ้นที่เติบโตได้ หุ้นตรงนั้นต้องเป็นไงครับ ต้องเป็นหุ้นที่ดีครับ แต่ถ้าคุณเกิดไปลงทุนในหุ้นที่เน่า เป็นหุ้นที่แย่ โอกาสเติบโตได้ไหมครับ ก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะเห็นว่าการที่เงินลงทุนของเราเนี่ยจะมีโอกาสเติบโตได้ในอนาคตเนี่ย หรือเติบโตได้มากที่สุดนะครับ มันประกอบไปด้วยปัจจัยสองอย่าง ถูกไหมครับ หนึ่ง คือคุณต้องลงทุนในหุ้นที่ดี สอง คือคุณต้องเข้าซื้อในเวลาที่ถูกต้อง ถูกไหมครับ เพราะว่า หุ้นที่ไม่ดีนะครับ โอกาสเติบโตก็ยากครับ สุดท้ายมันอาจจะขึ้นนะ ขึ้นเสร็จแล้วมันอาจจะลงทิ้งลงมากลับมาที่เดิมหรือต่ำกว่าเดิมได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกหุ้นได้ดี เป็นคุณภาพหุ้นที่ดีครับ และหุ้นที่ถูกเข้าถูกที่ถูกตัวถูกเวลานะครับ ทีนี้คำถามคือว่าแล้วไอ้การจะประเมินในแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ผมก็จะบอกแบบนี้ครับว่า หุ้นที่ดีนะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นหุ้นใหญ่หุ้นกลางหุ้นเล็กนะครับ มีโอกาสเติบโตได้เท่ากัน แต่เดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลังว่าแล้วหุ้นตัวไหนจะเติบโตได้มากที่สุดนะ หุ้นกลุ่มไหนใหญ่กลางเล็ก แบบไหนจะเติบโตมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ แต่ให้เห็นก่อนว่า หุ้นที่ดีเนี่ยนะครับ ต้องเป็นหุ้นอะไร หุ้นที่หนี้น้อยครับ หนี้สินน้อยนะครับ หุ้นต้องเบา ถูกไหมต้องเป็นผมชอบชอบใช้คำว่าหุ้นตัวนั้นต้องเบานะครับ คือไม่มีภาระเยอะอะ มันถึงจะเคลื่อนที่ได้เร็ว ถูกไหมครับ Net Profit Margin เป็นไงครับ ควรจะต้องโอเคหรือว่าควรจะต้องสูงนะครับ กำไรอัตรากำไรสุทธิของบริษัทเหล่านั้นต้องสูงพอสมควรนะครับ บี วี Book Value เติบโต อ่า มูลค่าทางบัญชีเติบโต ปันผล เป็นครับ ปันผลต่อเนื่องนะฮะ สม่ำเสมอ อย่างเงี้ยถือเรียกว่าโอเค เป็นลักษณะของหุ้นดี หุ้นที่ดีนะครับ หุ้นที่เน่าก็ตรงข้ามครับ หนี้เยอะ มาจิ้นต่ำหรือขาดทุนนะครับ บี วี ลดลงตลอดนะครับ ตัวปันผลก็แทบไม่จ่าย แบบนี้เรียกว่าหุ้นเน่านะครับ ทีนี้มาดูแบบลักษณะของหุ้นที่ถูกหุ้นแพงกันบ้าง นะครับ หุ้นถูกหุ้นแพงอ่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาหุ้นนะครับ ไม่ใช่บอกว่า เฮ้ย หุ้นราคา สิบ บาท เรียกว่าถูก หุ้นราคา หนึ่งร้อย บาท เรียกว่าแพง อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ถูกแพงนะ หุ้น สิบ บาท เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าจำนวนราคาต่อหุ้นเนี่ยมันแค่ต่ำสามารถใช้เงินน้อยในการซื้อได้ แต่หุ้นราคาหนึ่งร้อยบาทเราต้องใช้เม็ดเงินปริมาณมากกว่าในการซื้อเท่านั้นเอง นะราคาต่ำกับราคาสูงนะครับไม่ใช่ถูกกับแพงแยกให้ดีนะอันเนี้ยเรียกว่าต่ำอันเนี้ยเรียกว่าสูงแต่ ไม่ใช่ถูก และแพง นะครับไม่ใช่แยกกันให้ออกคนละเรื่องการจะถูกแพงของหุ้น บางทีหุ้นหนึ่งร้อยบาทก็สามารถถูกกว่าสิบบาทหุ้นหุ้นราคาสิบบาทได้ เพราะว่าเขาไม่ได้มองกันที่ตัวเลขครับ ตัวเลขตรงนี้เขามองกันที่สิ่งที่เรียกว่า valuation หรือว่า มูลค่า ของหุ้นตัวนั้นครับว่ามันแพงมันถูกมันคุ้มลงทุนไม่คุ้มลงทุนมากน้อยขนาดไหน ถ้าวันนี้ เขาลงทุนในราคานี้สิบปีคืนทุนก็จะมองว่าอ่าถูกตัวนี้โอเคหรือสามปีคืนทุนห้าปีคืนทุนแบบนี้ถูกไหมครับถูกถูกไหมเพราะว่าเฮ้ยคุ้มว่ะการที่เราเข้าไปลงทุนน่ะเราแทบไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเลยอ่ะแต่ห้าปีปุ๊บจ่ายปันผลกลับมาหรือกลับมาคืนเงินต้นเราละบริษัทสามารถทำกำไรได้มากขึ้น นะครับแต่ตรงเนี้ย ผมอยากจะบอกว่าเขาประเมินกันที่ valuation ครับ valuation คนอาจจะประเมินจากอะไรได้บ้าง ประเมินจาก พี อี ก็ได้นะครับประเมินจาก พี บี วี ก็ได้นะครับ และสุดท้ายควรใช้กราฟเทคนิคครับ นะในการเขาเรียกว่าอะไรอ่าน ต้นทุน หุ้นของรายใหญ่ นะครับคือพูดง่ายๆว่าอ่านจังหวะว่ารายใหญ่เก็บหุ้นกันตอนไหนนะครับนี่คือการประเมินมูลค่าผสมกับเทคนิคเข้ามาประกอบกันนะมันถึงจะทำให้เราครับเห็นภาพว่าเฮ้ยไอ้หุ้นตัวนี้มันถูกมันแพงอะไรยังไงนะครับ พี อี พี บี วี แล้วกราฟเทคนิคเข้ามาประกอบกันนะครับทีนี้เรื่องต่อมาครับที่อยากจะคุยกันก็คือว่า ในส่วนของหุ้นขนาดไหนใหญ่กลางเล็กแบบไหนมีโอกาสเติบโตมากที่สุด นะครับผมก็ต้องเรียนตามตรงว่า หุ้นจะใหญ่กลางเล็กต้องเป็นหุ้นดีเท่านั้นถึงจะเติบโตได้นะฮะแล้วเราต้องซื้อในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าเท่านั้นราคาที่ถูกเท่านั้นมันถึงจะทำให้เงินเม็ดเงินของเราสามารถเติบโตได้แต่ทีนี้อัตราการเติบโตของหุ้นขนาดไซส์ เอส เอ็ม แอล นะครับ มันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันถ้าพูดถึงเรื่องของ growth การเติบโต กับปันผลหรือว่าความมั่นคงแล้วกัน นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลยหุ้นขนาดเล็กนะครับจะมีการเติบโตที่สูงมากครับสูงมากผมให้สาม สามติ๊กถูกเลย นะครับ หุ้นขนาดกลางก็จะเติบโตยากหน่อยนะเติบโตน้อยลงมาหน่อยและหุ้นขนาดใหญ่ก็จะเติบโตน้อยที่สุดแต่มีการเติบโตนะ ยกตัวอย่างเช่นสมมติหุ้นแบบปตทหรือ เอส ซี ซี เนี่ยการจะเติบโตของเขาเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้โตแบบสูงอะไรมากมายละอาจจะโตอยู่ประมาณสัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในประมาณ ห้าถึงสิบ ปีนะระยะเวลา timing ยาวนะครับไม่ใช่แบบภายในปีเดียวนะบอกว่าปีเดียวปตทจะโต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เราบอกไม่ใช่ ห้าถึงสิบ ปีนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หุ้นขนาดกลางนะอย่างเช่นกลุ่มกลุ่มที่อยู่แบบเกิน ที่ไม่อยู่ในเซ็ตร้อยนะครับหรือว่าอยู่ในกลุ่ม S set อะไรหุ้นขนาดกลางเนี่ยจะโตอยู่ประมาณสัก ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็นไปได้ นะครับในสิบปี หุ้นขนาดเล็กอาจจะโต ห้าร้อย ถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ นะครับในสิบปีเพราะฉะนั้นการเติบโตหุ้นขนาดเล็กสามารถเติบโตได้มากกว่าอยู่แล้วเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าขนาดไซส์ของธุรกิจเขาอะการที่ยอดขายสมมุติเขาปีแรกยอดขายเขาหนึ่งร้อยล้านบาท นะครับการที่เขาจะโตยอดขายหรือกำไรเขาอะโตขึ้นเป็น หนึ่งพัน ล้านเนี่ย ง่ายไหมครับ ก็ดูง่ายกว่าถูกไหมเพราะอะไรเพราะขนาดสเกลธุรกิจมันยังเล็กอยู่ตรงเนี้ยเท่ากับโตสิบเท่าถูกไหมครับแต่ขนาดไซส์ M สมมติไซส์ M เนี่ยอยู่ที่กำไรอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านบาท เขาจะโตไปเป็นหมื่นล้านเนี่ยง่ายไหมครับ ความเป็นไปได้ก็อาจจะไม่เท่ากับขนาดเล็กถูกไหมเพราะยิ่งเม็ดเงินมากขึ้นคิดดูกำไรหมื่นล้านนะครับจากพันล้านไปเป็นหมื่นล้านเนี่ยก็หนักเอาเรื่องนะถูกไหม เพราะฉะนั้นการเติบโตอาจจะไม่ได้เท่านี้นะครับสมมติเขาจะโตไปได้เต็มที่ประมาณกำไร ห้าพัน ล้านคือโตห้าเท่า ห้า เอ็กซ์ นะครับแต่ขนาดใหญ่เป็นไงครับกำไร บางบริษัทกำไร สองหมื่น ล้าน นะครับการจะขึ้นไปอีก สองหมื่น ล้านเป็น สี่หมื่น ล้านเนี่ย หนักไหมครับ หนักหนาสาหัสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยแม้ว่ามันจะขึ้นเยอะก็ตามอีก สองหมื่น ล้านแต่มันขึ้นแค่เท่าเดียวไง พอเห็นภาพแต่หลายๆบริษัทเป็นไงครับกำไรบางทีเป็น ห้าหมื่น ล้านเป็นแสนล้านก็มีถูกไหม แต่บริษัทเป็นไงครับกำไรหลายหมื่นล้านมากกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นการเติบโตของเขามันจะยากขึ้นมากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคือพูดง่ายว่าบริษัทมันใหญ่ละสเกลมันใหญ่ละการจะโตขึ้นหนึ่งเท่าก็ทำให้เขากำไรอีกมหาศาลเป็นเม็ดเงินมหาศาลแม้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อย เพราะฉะนั้นพอกำไรเขาเติบโตได้น้อยน้อยเท่านะน้อยเท่าตัว ราคาหุ้นหรือเม็ดเงินที่เราเข้าไปใส่เนี่ยมันก็จะเติบโตได้น้อยกว่าแต่ แลกมาด้วยอะไรครับบริษัทที่ใหญ่ ก็จะแลกมาด้วยความมั่นคงที่สูงที่สุด โอกาสเจ๊งของธุรกิจเหล่านี้ยากเพราะเขาอาจจะเป็นผู้นำตลาดอาจจะเป็นคนครองตลาดครอง margin ส่วนใหญ่ของธุรกิจนั้นนะครับขนาดไซส์ M ก็จะแบบเป็นไงครับ ก็จะแข็งแกร่งรองลงมานะความมั่นคงหรือความเสี่ยงในการที่เราเข้าไปลงทุนเนี่ยก็จะน้อยตามลงมา แต่หุ้นขนาดเล็กในขณะที่มีโอกาสเติบโตสูงนะครับแต่ก็จะแลกมาด้วยอะไรครับความมั่นคงที่น้อยที่สุด เพราะวันหนึ่งอาจจะ collapse ไปได้ อาจจะเป็นธุรกิจใหม่ที่เพิ่งเปิดขึ้นมาแล้วยังไม่ได้ margin ในการครองตลาดยังไม่มีฐานลูกค้ามากพอแต่วันหนึ่งเกิดวิกฤตอะไรสักอย่างในบริษัททำให้ เจ๊งลงไปได้นะเพราะฉะนั้นมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับในขนาดธุรกิจไม่ว่าจะเป็นใหญ่กลางเล็กนะครับทีนี้ คำแนะนำของผมก็คือว่า หากเราในฐานะนักลงทุนเนี่ยเราควรลงทุนในหุ้นลักษณะไหนสำหรับผมนะผมมองว่าอะไรก็ได้ครับ สิ่งสำคัญคือเราควรกระจายความเสี่ยงมากกว่า ถูกไหมเราอย่าไปมีแบบโอ้ยไม่ใช่ว่าเรามีเม็ดเงินน้อยเราก็ซื้อแต่หุ้นเล็กอย่างเดียวผมบอกก็ไม่ใช่แบบนั้นน่ะถ้าเราสามารถมีเม็ดเงินที่มากพอเราก็ควรกระจายไปนะในหลายๆ sector นะหลาย sector หลายขนาด นะแต่ถ้าเรามีเม็ดเงินเขาเรียกนะน้อยมากนะน้อยมากเราต้องดูว่ามันจะเหมาะกับการลงทุนหรือเปล่านะครับผมก็แนะนำว่าเราต้องดูว่าเราเหมาะกับการลงทุน แบบไหนแต่สุดท้ายผมยังแนะนำว่าเราควรกระจายความเสี่ยงเพราะวันหนึ่งถ้าเรามองนะครับมันเปรียบเสมือนกองหลังกองกลางกองหน้าหุ้นขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กถ้าเป็นทีมฟุตบอลเราก็คงไม่แบบใส่กองหน้าไปสิบคนนึกออกปะเราไม่มีกองกลางไม่มีกองหลังเลยเพราะวันหนึ่งเราโดนยิงประตูแพ้เราอาจจะเจ๊งได้นะครับเพราะฉะนั้นการ balance ยังเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับสำหรับผมอาจจะเราอาจจะจัดการลงทุนเป็น สี่ สี่ สอง ก็ได้อ่ะแบบแผนฟุตบอลเลยนะครับหรือ สี่ สาม สาม อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือ สาม ห้า สอง อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับในสัดส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะ balance ให้มันอยู่ตรงนี้ให้มีหุ้นทุกกลุ่มมันจะทำให้พอร์ตของเราอ่ะมีความและมีความมั่นคงด้วยมีการเติบโตด้วยมีการแบบพุ่งปี๊ดป๊าดด้วยมีตัวจี๊ดด้วยนึกออกไหมครับมันจะทำให้พอร์ตเราอ่ะ balance ได้ดีมากที่สุดนะครับก็อยากจะให้เป็นคำแนะนำแบบนี้นะครับและสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับเกี่ยวกับการประเมินมูลค่าของหุ้นแบบหลายๆ sector ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับซึ่งหุ้นทั้งหมดปัจจุบันนะครับมีเท่าที่ผมทำมามันจะมีทั้งหมด ยี่สิบแปด sector นะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำออกมานะครับเป็นคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าอ่านใจหุ้น ยี่สิบแปด sector นะครับคอร์สนี้ผมจะพาพวกเรานะครับไปเจาะลึกหุ้นทุกอุตสาหกรรมเลยทั้งหมด ยี่สิบแปด sector นะเป็นทั้งหุ้น SET S SET แล้วก็ เอ็ม เอ ไอ เจาะลึกไปหมดเลยนะครับยกตัวอย่างให้ดูเลยว่าเฮ้ยไอ้หุ้นแต่ละธุรกิจเนี่ย การประเมินมูลค่าของมันนะเราต้องประเมินตรงไหนนะครับจะมีตัวอย่างหุ้นนะครับที่ประเมินให้ดูมากกว่าหนึ่งร้อยตัวนะครับว่าหุ้นตัวนี้จุดถูกจุดแพงเขามองกันยังไงจุดถูกจุดแพงอยู่ตรงไหนนะเขามองค่ากันยังไงนะครับจะพาไปเจาะลึกเรื่องของค่า พี อี ค่า พี บี วี แล้วก็ค่า Dividend Yield ค่าตัวปันผลนะอัตราส่วนของปันผลนะครับว่าวิธีการใช้เขาใช้กันยังไงในสถานการณ์ไหนเราจะใช้อะไรยังไงบ้างนะครับในกลุ่มนี้นะเราจะใช้ พี อี หรือใช้ พี บี วี นะ คอร์สนี้ผมพาไปเจาะลึกตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับวิธีการเรียนก็คือเราจะเรียนผ่านในกลุ่ม Facebook กลุ่มปิดเท่านั้นนะครับโดยที่ว่าสามารถสมัครเข้ามาปุ๊บดูตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับทุกคนสามารถจัดเวลาในการดูได้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่แบ่งเป็น part เลยนะครับในการวิเคราะห์ธุรกิจนี้ธุรกิจนั้น sector นั้น sector นี้นะครับมีตัวอย่างของหุ้นทุกกลุ่มให้พวกเราดูนะครับแล้วก็เป็นการสอนโดยตรงจากผมโดยตรงนะเพราะฉะนั้นได้เรียนกันเนื้อหาแบบอัดแน่นแน่นอนนะครับคอร์สนี้ผมคิดว่าเวลารวมๆทั้งหมดอยู่ประมาณสักห้าชั่วโมง ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราได้ตั้งใจดูรับรองครับว่าเราจะเห็นตัวอย่างความถูกแพงให้เห็นชัดๆเลยว่าหุ้น ตรงกลุ่มนี้นะครับ ถูกแพงเขาดูกันตรงไหน หุ้นกลุ่มนี้ถูกแพงเขาดูกันตรงไหนเพราะฟังให้ดีนะครับเพราะหุ้นแต่ละกลุ่มค่าความถูกแพงมันไม่เท่ากัน อย่าใช้ พี อี เท่านี้ในการบอกว่าหุ้นกลุ่มนี้แพงอย่าใช้ พี บี วี เท่านี้ในการบอกว่าหุ้นกลุ่มนี้แพงหรือถูกเพราะค่าแต่ละกลุ่มมันไม่เท่ากัน และแม้กระทั่งหุ้นแต่ละตัวเองหุ้นรายตัวแต่ละตัวเองนะครับค่าความถูกแพง พี อี พี บี วี นี่ก็ยังไม่เท่ากันเลย นะครับแต่ว่าคอร์สนี้ผมพาไปเจาะลึกอย่างแน่นอนนะครับก็ราคาเต็มนะครับที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่พิเศษนะครับสำหรับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับอยู่เพียง แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับก็สนใจนะครับติดต่อเข้าไปทาง Inbox นะครับ Facebook Page Shopkrabb ทางช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าสนใจคอร์ส ยี่สิบแปด Sector ก็ได้คอร์สอ่านใจหุ้นก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานนะครับบอกวิธีการสมัครให้กับพวกเราอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากคอร์สนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเจาะลึกแล้วตั้งใจอยากจะศึกษาเกี่ยวกับการลงทุนจริงๆนะครับผมจัดเต็มในคอร์สนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วส่วนใครนะครับที่ไม่อยากพลาดข้อมูลความรู้ด้านการลงทุนดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม subscribe follow ทั้งสองช่องทางนะครับทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับชื่อว่า Shopkrabb กันด้วยนะครับรับรองว่าจะมีคอนเทนต์ดีๆจะมีเนื้อหาดีๆเจาะลึกแบบนี้ให้พวกเราฟังอีกอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ